สวัสดีครับ ต้องอีกแล้ว ต้องสองดอกอีกแล้ว เจอกับต้องอีกแล้ว โอ้ย ตอนเนี้ยอยู่ที่สุทธิสาร โลตัสสุทธิสาร ข้างในโลตัสเลย ตอนแรกอ่ะ ผมว่าจะไป จะไปเดินเที่ยว จะพาพาไปชมของกินที่ตลาดดินแดง ตอนกลางวันกลางวันอย่างเงี้ย ฝนตก ตกตั้งแต่บ่ายอ่ะ เออ ตกตั้งแต่บ่ายเลยนะ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว ยังไม่หยุดเลย แต่ว่าสุทธิสารเนี่ย ผมไม่ไปแล้ว ตลาดดินแดงไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้ว โอ้โห ถ้าไปตลาดดินแดงตอนนี้นะ เรียบร้อย น้ำท่วม แน่ๆ เออ แล้วรถก็โคตรจะติดเลย เอางี้แล้วกัน ตอนนี้อยู่ที่สุทธิสารเลยใช่ไหม สุทธิสารน่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเคยกินตั้งแต่เด็กแล้ว มันคือผัดไทยหอยทอดด้วย อยู่ตรงแถวแยกดับเพลิงสุทธิสารน่ะ ดับเพลิงที่เขาทุบทิ้งอ่ะ เออ ไป เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน ฝนเนี่ยกระหน่ำอยู่เลย เดี๋ยวพาไปกินผัดไทยหอยทอด ที่แยกสุทธิสาร ของเขาดีจริงๆ ไม่รู้ขายหรือเปล่า แค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ยฝนเจ้ากรรม ตกตั้งแต่บ่าย บ่ายสามยังไม่หยุดเลยเนี่ย เนี่ย ดูซิตกตั้งแต่บ่ายสาม เอ้ยไม่ใช่ตกตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสามยังไม่เลิกตกเลย โอ้ย แล้วจะไปยังไงเนี่ย ดินแดงไม่ไปแล้ว ไปกินหอยทอดดีกว่า หอยทอดดีกว่า นี่นะ ร้านนี้เขาจะอยู่ตรงนี่ ตรงไหนวะ ตรง อ่า เห็นไฟเขียวไฟแดงนั่นไหม ทางซ้ายมืออ่ะ คือดับเพลิงที่เขาทุบทิ้งอ่ะ และเขากำลังสร้างใหม่อ่ะ ดับเพลิงสุทธิสารอ่ะ เออฮะ แล้วก็เดิน เดินเข้ามา เดินเข้ามา ซอยนี้ จะอยู่ในซอยนี้ ซอยนี้ เออ แล้วแล้วเราก็ต้องเดินฝ่าฝนแล้วดิเนี่ย เดินฝ่าฝนเข้าไปในซอย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เล็งก่อน เล็งดีๆก่อนฝนเริ่ม ฝนเริ่มซา เข้าไป เข้าไป เข้าไปกิน นี่ ผัดไทยหอยทอดอยู่นี่ อยู่นี่
ใส่ใบกุ้ยช่ายไหมไม่งอก ได้นะจะไม่งอกอย่างเดียว
งั้นผมเอาหอยทอดธรรมดาครับ อ่าฮะ นั่งกินฝั่งนู้นได้เนาะ
ค่ะนั่งฟังว่าไม่ของ
ครับ เราไม่กินผัดไทยเรากินหอยทอด เฮ้ยผัดไทยไหมว่าหอยทอดเออ ชื่อร้านน่ารักดีนะ ระหว่างนั่งรอหอยทอด ผมเจอ สมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวเจ้าเก่าสุทธิสาร เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกินหอยทอดก่อนเดี๋ยวกินหอยทอดก่อนเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกัน สมบูรณ์สมบูรณ์ สมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวเดี๋ยวเราเจอกัน ระหว่างรอผัดไทยหอยทอดเออ เจ้านี้ รู้สึกว่าไม่ใช่เจ้าเดียวกับที่ผมกิน เมื่อสามสิบปีก่อน อ่าฮะเป็นเจ้าใหม่เดี๋ยวเราลองกัน เนี่ยก็ชื่อร้านเฮ้ย ผัดไทยใหม่ว่าหอยทอด เดี๋ยวเราลองชิมกันว่าอร่อยไหม ถ้าหอยทอดอร่อย เดี๋ยวเราลองผัดไทยด้วย ลองผัดไทยเสร็จเดี๋ยวสมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันสมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเลยเจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กันด้วยนะ เออ แม่ไอเราจะเดินตากฝนมาทำไมวะเดินมาปุ๊บ เดินเดินมาพอถึงร้านนะ ฝนแม่งหยุด <laughs> กูจะรู้อ่ะ แม่งเซ็งยิบเป่งเลย โอ้ย พอถึงเดินมา ฝนหยุดซะงั้น เออหาเอ้ย เซ็งว่ะ <laughs> เออระหว่างรอหอยทอดขอบ่นหน่อยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเออ เออเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหอยหอยทอดคงมาแหละ รอสักครู่ เอาละได้มาแล้วหอยทอดของเรา ควันขโมงเลยควันขโมงเลย ควันขโมงเลย หน้าตาดูดีใช้ได้เลยเนี่ยอืม เป็นไงล่ะหน้าตาดูดีใช้ได้เลยใช่ไหมเออ มันเป็นหอยหอยแมงภู่ทอดนะ ที่ร้านเขาจะมีหอยนางรมด้วยนะมีกุ้งด้วยนะเออมีทะเลด้วยมีอส่วนด้วยอืม แต่เนี้ย เราถ้าเราจะพิสูจน์หอยทอดนะเราต้องพิสูจน์ที่หอยแมงภู่อ่ะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ทอดเนี่ยแหละเราต้องพิสูจน์กันตรงนี้ เอาล่ะพอดีฝนตกนะ เขาก็เลยให้น้ำจิ้มมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราราดลงไปเลย ราดลงไปเลยช่ำๆเลย แม่ฝนไม่น่าตกเลย พอตกเสร็จเรียบร้อยเลย ไม่ได้ไปกินของอร่อยดินแดงเลย เราก็ต้องมาพิสูจน์ ว่าคุ้มค่าไหมโอ้โหควันควันขโมง นี่ หอยแมงภู่ หอยทอดนี่หอยแมงภู่ ทอดกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองชิม แต่ตอนนี้ร้อนแน่ๆเลย เป่าก่อน ได้กลิ่นปากผมไหม อืม แป้งกรอบดีกรอบนิดๆ กรอบนิดๆแล้วหอยหอยแมงภู่ ไม่เหม็นคาวหอยหอยหอยแมงภู่สดอยู่อืม ส่วนตัวน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มมาตรฐาน อืม ส่วนตัวถั่วงอกเขาก็รวนมาดีนะ รวนมายังกรึบๆอยู่ ไม่สุกมากไม่ ไม่สุกจนเละอืม ถือว่า ฝีมือโอเค ฝีมือใช้ได้ อืม อืม แนะนำว่าเวลากินเนาะ กูจะทิ้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งอืม ให้แป้งมันเซ็ตตัวโดนลมให้มันกรอบก่อน พอเซ็ตตัวสักพักอ่ะ กินอุ่นๆนะอุ่นๆนะ <laughs> อย่าให้มันร้อนอ่ะอย่าให้มันร้อนมาก มันจะกรอบๆแป้งมันจะกรอบๆ ขอบอกเลย ตอนนี้รถเข้ารถออกโคตรว้าวุ่นอ่ะ อืม นี่ ควันขโมง เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่กรอบ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่กรอบเอาเป่าก่อน อืมอืม เยี่ยมเลย อร่อยนะเนี่ย หอยแมงภู่ก็ตัวมาตรฐาน ไม่เล็กไม่ใหญ่ ตัวกลางๆ ดี ดีร้านนี้หอยแมงภู่ไม่ไม่เหม็น ผมเจอบางเจ้าหอยแมงภู่อ่ะ มีกลิ่น อืม แล้วกินลำบาก อันนี้ปรุงดีด้วย ไม่ใส่น้ำปลามากไม่ค่อยเค็ม ตัวน้ำจิ้มมาตรฐาน รสชาติ โอเคแล้วเขารีดน้ำมันแบบ ตัวหอยทอดไม่เลี่ยน เรื่องเรื่องที่ผมมองไปตรงนู้นนะ ผมอยากกินบะหมี่เกี๊ยวต้มยำน้ำข้น ถ้ามีต้มยำน้ำข้นด้วยผมอยากลองกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นด้วย บะหมี่เกี๊ยวสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวเนี่ย แต่ตอนนี้เรา เล่นเล่นหอยทอดดีกว่า อร่อยดี สุดท้ายโอ้โหเบิ่มเบิ่ม หอยก็เบิ่มเบิ่ม รสชาติโดยรวมหอยทอดจานนี้ถือว่า เยี่ยมเลยโอเคผ่านเลย ผ่าน อร่อยใช้ได้ แล้วขอบอก คนซื้อเยอะด้วย เพราะว่ารสชาติดีราคาไม่แพงอันนี้ห้าสิบห้าบาท รสชาติดีราคาไม่แพงราคาไม่แรง อ่ะ แล้วก็ สมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวรอเราอยู่ ไปซัดบะหมี่เกี๊ยวสมบูรณ์ต่อ มาสมบูรณ์บะหมี่เกี๊ยวอาทิบอาทิบอาทิบ เดี๋ยวก่อนนะ มีหมูตุ๋นด้วยเหรอ เป็ดกินไม่ได้ เกาขึ้น <laughs> เอา มีต้มยำน้ำข้นด้วยเหรอ เอาบะหมี่เกี๊ยวต้มยำน้ำข้นครับ โอเคครับ กินนี่แหละ เอ๊ะ ทานนี่ครับ นี่กากหมูปะ ถุงเท่าไหร่เอ่ย ต้องลอง <laughs> ของชอบ เพิ่มน้ำหนัก เอ้ยร้านนี้ดี มีกากหมูด้วย เออเรากินต้มยำน้ำข้นใช่ไหมมันสมควรจะต้องมีกากหมู <laughs> มันสมควรจริงๆต้องมีกากหมู นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น ของเราหมูแดงมีไข่ด้วย มีไข่ด้วย มีเกี๊ยวทอดด้วย มีลูกชิ้นด้วย เออ เครื่องเยอะดีว่ะ แล้วเราซัดกับ กากหมูหนึ่งถุง เดี๋ยวเราลองชิมก่อน ลองชิมก่อน อืม เมื่อกี้ชิมแล้ว ขาดพริกกับน้ำส้ม นี่นะ ดูนะในนี้นะ ในนี้มี ในนี้มีหมูแดงนะ ปลาเส้นนะ แล้วก็มี มีเกี๊ยว มีเกี๊ยวสองสามตัว ถ้าจำไม่ผิด มีลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู เออ แล้วก็นี่ทีเด็ด เขามีไข่ต้มยางมะตูมมาให้ด้วย ไม่ อันนี้ เป็นไง ทีเด็ดไหมล่ะ แหม น่ากินนะ อืม ตอนแรกว่าจะกินกากหมูด้วย ผมว่าไม่เอาดีกว่า เอ๊ะ หรือจะเอาดี เอาเอาเอายังไงก็ต้องเอา <laughs> เจอแล้วนี่กากหมู ต้องกินแล้วล่ะ อืม ใส่ก่อนครึ่งถุง กากหมูร้านข้าวหั่นดีอะเป็นลูกเต๋า มา เราลองชิมกัน เคี้ยวก่อน อืม กินกันดีกว่า สะบัด สะบัดเข้าตา สะบัดเข้าตา เดี๋ยวชิมไข่ก่อนดีกว่า กินไข่เลย อื้อหือ ไข่ ไข่มะตูม หืม ไข่ยางมะตูมทีเจ๋งเจ๋งว่ะ
เอาเลยไม่ผมไม่ซีเรียส
อืม บะหมี่ อืม เรื่องก็โอเค ลองกากหมูอ่ะ อืม กากหมูเจียวดี ใส่หมดห่อเลยจมน้ำ จะได้แบบ พอจมน้ำมันจะน้ำมันจะได้ซึมเข้าไป และนุ่มๆกรอบๆเออ เนี่ยแหละทีเด็ดของกากหมู ที่แคบหมูทำไม่ได้ อืม ผมว่าที่เขาปรุง ปรุงรสชาติมาให้กำลังดีนะ อืมแต่ผมกินแต่ผมเป็นคนกินเผ็ดกับเปรี้ยวไงก็เลยเติมพริกกับน้ำส้มเข้าไป แต่ผมว่าเขาปรุงมารสชาติโอเคนะสีเขียว กากหมู ปลาเส้นปลาเส้นเขาเรียกอะไรวะไม่รู้อ่ะ อืม ปลาเส้นดีอร่อย นี่หมูแดง ผักหมูก็นำเลย
เราไปกันนะ ร้านนี้เก็บแล้วเหรอ
ลูกชิ้น
เจ็บเลยครับ
มีดอกเหรอ
ใช่ครับ
อืมเกี๊ยว เกี๊ยวเกี๊ยวเขาก็หมู หมูแน่นๆเลยนะอืม หมูแน่นๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปื่อยเปื่อย
เอาละเราก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะสองเมนู เออบะหมี่ ไอ้บะหมี่เกี๊ยวต้มยำน้ำข้นเมื่อกี้ หกสิบบาท บะหมี่เกี๊ยว มีหมูแดงมีมีทั้งบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่นี่น่าจะสองก้อน <laughs> ไม่น่าจะใช่ก้อนเดียว แล้วก็มีเกี๊ยวสามตัวนะ ลูกชิ้นหมูสองลูก หมูแดงอีกจำนวนหนึ่งลูกชิ้นปลาเส้นอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็ใส่กากหมูไปอีกหน่อยหนึ่ง เออ เนอะ ใส่กากหมูไปอีกหน่อยหนึ่ง ใส่กากหมูไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็อะไรวะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เอ๊ะ จำไม่ได้ <laughs> โอเคประมาณว่ามันเยอะเออหกสิบบาทอ่ะเออ เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวต้มยำชามนั้นอ่ะหกสิบบาทเออคิดดูแล้วกัน อืม แล้ว รสชาติรสชาติดีเลยนะรสชาติดีเลย มันเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเครื่องต้มยำน้ำข้นอ่ะอืม เออ โอเค ก็ คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ อี พี หน้าจะไปลุยที่ไหนไปทำอะไร ไปกินอะไรก็ กดติดตามกันไว้ กดไลค์กันด้วย โอเค แค่นี้แหละ เจอกัน อี พี หน้าไปละบาย